สวัสดีค่ะ ปณิตา วรรณพิรุณ หัวหน้าศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยี สำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศกับการจัดการความรู้นะคะ ประเด็นที่เราจะคุยกันนะคะ ประกอบด้วย 3 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการความรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้ และองค์กรอัจฉริยะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบูรณาการค่ะ KM LO IO นะคะ กับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ว่าเรามีหลักการมีแนวคิดอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับการจัดการความรู้ หรือว่า knowledge management กันก่อนนะคะว่าคืออะไร การจัดการความรู้นะคะ เป็นการนำความรู้ประสบการณ์ตรง ที่เกิดจากการทำงานของคนในองค์กร มาจัดการให้กลายเป็นความรู้แจ้ง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการทำงานนะคะ หากจะเปรียบเทียบความรู้นะคะที่มีอยู่ในตัวคนเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งก้อนนี้ค่ะ เราจะพบว่าความรู้นะคะชัดแจ้งหรือว่า explicit knowledge นะคะ จะเปรียบเหมือนกับส่วนบนของภูเขาน้ำแข็งค่ะ ซึ่งโผล่พ้นน้ำออกมาแค่นิดเดียวเองนะคะ แต่น้ำแข็งส่วนใหญ่นะคะจะจมอยู่ใต้น้ำเปรียบได้กับความรู้ที่มีในตัวคนนะคะ ที่บางครั้งเป็นความรู้ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือว่าอธิบายได้แต่ไม่อยากอธิบาย อธิบายได้แต่ยังไม่ถูกนำมาบันทึกนะคะเข้าสู่ระบบของเรา เราเรียกความรู้ที่ซ่อนอยู่ในตัวคนนี้ว่า tacit knowledge นะคะ การจัดการความรู้ที่ดีนะคะ เราจะต้องพยายามดึงเอา tacit knowledge ค่ะ ความรู้ที่อยู่ในตัวคนนะคะ ออกมาให้เป็นความรู้แจ้งให้ได้ค่ะ เพื่อประโยชน์ขององค์กรของเรานะคะ การจัดการความรู้นะคะ มีกระบวนการ มีขั้นตอนนะคะ หลายแนวทางด้วยกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือ SESAI Model ของ Professor Nonaka นะคะ ใน SESAI Model นะคะ Professor Nonaka จะเน้นที่ตัวเกลียวความรู้นะคะ หรือว่า knowledge spiral ค่ะ มีการแบ่งปัน มีการ ขยายองค์ความรู้นะคะจาก tacit knowledge กับ explicit knowledge อยู่ตลอดเวลานะคะ SESAI Model เวอร์ชัน2 นะคะ Professor Nonaka เนี่ยจะเน้นที่การแบ่งปันความรู้ค่ะ ระหว่างความรู้ที่มีอยู่ในตัวคนนะคะ หรือว่าตัว I individuals นะคะ เข้าไปสู่ความรู้ที่เป็นกลุ่มของคนที่มีความรู้นะคะ ในเรื่องเดียวกันมีความสนใจร่วมกัน หรือเราเรียกว่า COP นะคะ Community of Practice นะคะ แล้วก็มีการแบ่งปันองค์ความรู้นั้นนะคะ ไปสู่ตัว O ค่ะ หรือว่า Organization นะคะ หากเราจะจัดการความรู้นะคะ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือนะคะ แนะนำให้ใช้ SESAI Model ของ Professor Nonaka นะคะ ซึ่งจากการวิจัยหลาย ๆ งานนะคะ พบว่า SESAI Model นะคะ เป็นโมเดลที่เหมาะสมที่สุดเลยค่ะสำหรับการใช้ ICT เพื่อการจัดการความรู้นะคะ นอกนั้นนะคะเรายังมีตัว กระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะขององค์กรภาครัฐนะคะ หลายหน่วยงานด้วยกัน ตัวที่หน่วยงานภาครัฐจะถูก ต้องเอามาใช้นะคะมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือกระบวนการจัดการความรู้ของกพลนะคะ ซึ่งประกอบด้วย 7 ขั้นค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่การบ่งชี้ความรู้ การสร้างและแสวงหาความรู้ การจัดการความรู้ให้เป็นระบบการประมวลกลั่นกรองความรู้ การเข้าถึงความรู้ การแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จนถึงการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเลยนะคะ ตัวโมเดลถัดมาตัวนี้ค่ะ เราจะเห็นกันค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ เราเรียกว่า Tuna Model นะคะ หรือภาษาไทยนะคะ เราใช้คำว่าปลาทูโมเดลค่ะ ปลาทูนะคะ จะประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือตัว knowledge vision นะคะ เปรียบได้กับส่วนหัวแล้วก็ส่วนตาของปลาทูค่ะ หมายความว่าองค์กรของเรานะคะ หากจะขับเคลื่อนการจัดการความรู้นะคะ คนทุกคนในองค์กรไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารผู้ปฏิบัติการนะคะ และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้เนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะ ถัดมาค่ะส่วนที่ 2 นะคะ knowledge sharing นะคะ หมายถึงส่วนกลางของตัวปลาค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เลยนะคะ ทุกคนในองค์กรนะคะจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือส่วนหางของตัวปลานะคะ หรือว่าเราเรียกว่า knowledge assets นะคะ คลังความรู้ค่ะ ซึ่งคลังความรู้นี้นะคะ เราจะได้จากเป็นการนำข้อมูลค่ะที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในส่วนของท้องปลา knowledge sharing นะคะ มาจัดเก็บไว้ที่ knowledge assets ในส่วนของหางปลา โดยใช้ ICT เป็นเครื่องมือนะคะ การจัดเก็บองค์ความรู้นี้นะคะ เราได้มาจากกลุ่มคนที่เรียกว่า COP ค่ะ Community of Practice นะคะ คือคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน ร่วมแบ่งปันความรู้นะคะ ถัดมาค่ะ เมื่อองค์กรของเรานะคะ มีการจัดการความรู้ที่ดีแล้ว องค์กรของเราก็จะก้าวเข้าสู่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ หรือว่าองค์กร เอื้อการเรียนรู้นะคะ จะมี 2 คำนะคะ แต่ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า learning organization นะคะ องค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะของกรอบแนวคิดของปีเตอร์เซงเก้จะประกอบด้วยวินัย 5 ประการ องค์กรไหนจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้นั้นนะคะ คนจะต้องมีลักษณะ 5 ประการดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ คนในองค์กรจะต้องเป็นคนที่มีความรอบรู้ค่ะ หรือว่า mastery learning นะคะ คนในองค์กรจะต้องมี mental model นะคะ หรือแบบแผนความคิด ทุกคนในองค์กรจะต้องมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน คนในองค์กรจะต้องมีการเรียนรู้ร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันองค์ความรู้ซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายนะคะ ทุกคนในองค์กรจะต้องเป็นคนที่มีการคิดอย่างเป็นระบบด้วยนะคะ เราได้รู้จักกับการจัดการความรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้แล้วนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวที่ 3 ค่ะ องค์กรอัจฉริยะนะคะ Intelligence Organization นะคะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชได้กล่าวถึงวิถีแห่งการเป็นองค์กรอัจฉริยะไว้ว่า ความสามารถในการรับข้อมูลข่าวสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศขององค์กร อาจไม่สำคัญเท่าความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้ การสร้างและการใช้ความรู้ที่จะนำไปสู่การสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มขององค์กรนะคะบันไดของการเป็นองค์กรอัจฉริยะนะคะ เริ่มต้นจากองค์กรนั้นนะคะ จะต้องเป็น knowledge based organization เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนนะคะ โดยใช้ความรู้เป็นฐาน นอกจากเรามีความรู้แล้วนะคะ เราก็จะต้องสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับองค์กรของเราได้ด้วย จาก knowledge based organization เป็น knowledge creating organization และสุดท้ายนะคะ เราจะต้องมีความสามารถในการสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มให้กับองค์ความรู้นั้นได้ด้วยนะคะ การเป็นองค์กรอัจฉริยะนะคะ เราจะให้ความสำคัญจาก knowledge นะคะ หรือว่าความรู้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนจากความรู้ให้เป็นเกลียวความรู้หรือว่า knowledge spiral นะคะ เราให้ความสำคัญกับองค์ความรู้ และสามารถนำองค์ความรู้นั้นนะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย และมีการขยายองค์ความรู้ออกไปนะคะ สู่คนอื่นๆ สู่ชุมชนในองค์กรของเรานะคะ หากเรามี 3 องค์ประกอบนี้นะคะ องค์กรของเราก็จะเป็นองค์กรอัจฉริยะนะคะ องค์ประกอบขององค์กรอัจฉริยะประกอบด้วย 12 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ องค์กรนั้นจะต้องมีความมุ่งหมาย มีความมุ่งมั่นที่ชัดเจน มั่นคง ไม่คลอนแคลนนะคะ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันของทุกคนในองค์กรเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ องค์กรของเราจะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ โดยใช้การจัดการความรู้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีคำพูดที่ว่ารู้เขารู้เรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะคะ แต่ครั้งที่101เราอาจจะไม่ชนะก็ได้นะคะ หากเราไม่ได้มีการเปรียบเทียบว่าตอนนี้เนี่ย environmental mapping นะคะ คนข้างนอกองค์กรของเราเขามีการพัฒนาตัวเองไปถึงไหนแล้ว Organization Mapping ค่ะ ตอนนี้นะคะ องค์ความรู้ของเราอยู่ที่ไหน ก็คือรู้เขารู้เรานั่นเองนะคะ หากเราใช้การจัดการความรู้ซึ่งเป็นหัวใจของการจัดการความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย องค์กรของเราก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ องค์กรของเราจะต้องมีการพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ การจัดการความรู้ด้วย โดยแผนยุทธศาสตร์นี้นะคะ จะต้องสอดคล้องไปกับแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ องค์กรของเราจะต้องมีภาวะผู้นำและจะต้องมีแกนนำในการจัดการความรู้อย่างจริงจังนะคะ เราจะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ก็คือ CKO Chief Knowledge Officer นะคะสำหรับการจัดการความรู้โดยเฉพาะเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ องค์กรของเราจะต้องมีการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างคนด้วยนะคะ เพราะเราเชื่อว่าการขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรอัจฉริยะนั้นได้เนี่ย คนเรานะคะ คนในองค์กรของเราจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอยู่เสมอค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์อันนี้นะคะจะนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมในองค์กรนั่นเองค่ะ และข้อ 6 นะคะ เราจะต้องมีการพัฒนาทักษะพื้นฐานของพนักงานด้วย ทักษะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือทักษะในเรื่องของการแบ่งปันความรู้ค่ะ knowledge sharing literacy นะคะ storytelling เป็นการเล่าเรื่องค่ะของผู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะ เราแก้ปัญหาอะไรได้ เราทำอะไรสำเร็จนะคะ มาเล่ามาถ่ายทอดให้น้องๆฟังนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ องค์กรของเรานะคะจะต้องพัฒนาทักษะในการใช้ตัวช่วยในการจัดการความรู้ ทักษะนั้นเช่นอะไรบ้างนะคะ มีการทำ knowledge mapping นะคะ มีการใช้ social network analysis นะคะ มีการวิเคราะห์เอกสาร มีการใช้เทคโนโลยีมาสนับสนุนนะคะ รวมถึงกระบวนการในการให้รางวัลและคำชมเชยด้วยนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ องค์กรของเราค่ะ จะต้องเป็นองค์กรที่ไร้กำแพงนะคะ การเป็นองค์กรที่ไร้กำแพงหมายถึงทุกคนในองค์กรนะคะ จะต้องไม่มีกรอบการทำงาน ทุกคนสามารถจะทำงานร่วมกันได้ สามารถทำงานข้ามสายงานได้นะคะ ข้อ 9 บรรยากาศในองค์กรนะคะ จะต้องเป็นบรรยากาศแห่งอิสรภาพค่ะ ทุกคนในองค์กรนะคะ จะต้องมีความคิดเชิงบวก มีบรรยากาศเชิงบวกนะคะ ข้อ 10 ค่ะ เราจะต้องมีการจัดการคนเก่ง ทุกองค์กรมีคนเก่งเสมอนะคะ แต่เราจะจัดการเขายังไงนะคะ ซึ่งคนเก่งนี้เนี่ยเป็นขุมทรัพย์สำคัญนะคะ เราบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กรเนี่ยค่ะก็คือ intellectual capital นะคะ คือขุมทรัพย์ทางปัญญาของคนในองค์กรของเรานั่นเอง เราจะจัดการความรู้เหล่านี้ได้ยังไง คนเก่งมีความรู้อยู่ในตัวมากมาย เปรียบเทียบได้กับตัวภูเขาน้ำแข็งอะค่ะที่ซ่อนอยู่ข้างล่างทำยังไงจะดึงนะคะภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ให้โผล่พ้นน้ำให้ได้นะคะ แล้วก็จัดเก็บองค์ความรู้ของเขาเข้าสู่ระบบนะคะ ข้อ 11 ค่ะ องค์กรของเรานะคะจะต้อง 1 มีและ 2 นะคะใช้ระบบบันทึกขุมความรู้และคลังความรู้แล้วค่ะก็คือตัว knowledge assets นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ องค์กรของเรานะคะจะต้องมีและใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการความรู้ได้ด้วยนะคะ เราบอกว่าองค์กรทั่วไปเนี่ยค่ะอาจจะจัดการความรู้ อาจจะไม่ใช้ระบบสารสนเทศก็ได้นะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่หากจะเป็นองค์กรอัจฉริยะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดการความรู้ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการความรู้นะคะ ระบบแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือเว็บไซต์ของสคสนะคะ สถาบันส่งเสริมการจัดการความรู้เพื่อสังคมนะคะ ในนี้นะคะจะรวบรวมกระบวนการจัดการความรู้ขององค์กรต่างๆนะคะ เทคนิคการจัดการความรู้ รวมถึงสื่อต่างๆ เพื่อสนับสนุนการจัดการความรู้ด้วยนะคะ ตัวที่2นะคะเว็บบล็อกค่ะ เว็บบล็อกนะคะเป็นการใช้งานระบบโซเชียลมีเดียค่ะสำหรับการแบ่งปันความรู้ เราเขียนบันทึกความรู้ที่มีในตัวเรานะคะ แบ่งปันให้คนอื่นได้รับทราบด้วยค่ะ gotoknow.org นะคะ เป็นที่ที่รวมปราชญ์เป็นศูนย์รวมปราชญ์ค่ะ ในนี้นะคะจะมีผู้รู้มากมายเลยค่ะ มาแบ่งปันความรู้ของตัวเองนะคะ ตัวที่ถัดมานะคะก็คือ researcher.in.th นะคะสำหรับนักวิจัยค่ะ ใครท่านใดที่ต้องการทำวิจัยนะคะ ต้องการที่ปรึกษางานวิจัย ต้องการตัวอย่างผลงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศนะคะ เข้าไปใช้งานได้ที่ researcher.in.th นะคะสำหรับนักเรียนและผู้ที่สนใจโดยทั่วไปนะคะ เราจะใช้ตัว learner.in.th นะคะ SlideShare ใน SlideShare นะคะ จะเป็นที่แบ่งปันที่จัดเก็บนะคะ สไลด์ต่างๆค่ะ สามารถเข้าถึงได้จาก www.slideshare.net นะคะ youtube.com ค่ะ ใน YouTube นะคะจะรวบรวมแหล่งความรู้ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ โดยท่านสามารถจะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ YouTube นะคะ เพื่อดาวน์โหลดวิดีโอมาใช้งานได้นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะใช้วิดีโอนะคะ เพื่อจัดเก็บองค์ความรู้ทางด้านการศึกษาอย่างเดียวนะคะ สามารถจะเข้าไปได้ที่ youtube.com/education นะคะ หรือว่าเราสามารถจะใช้ Facebook นะคะ เพื่อการจัดการความรู้ได้ ตัวอย่างเช่น ศูนย์กลางการจัดการความรู้ของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ หรือว่าจะใช้ตัวโซเชียลมีเดียค่ะ ในกลุ่มของ Twitter ก็ได้นะคะหากเราต้องการจะทำเว็บไซต์ขององค์กรของเรานะคะ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ แนะนำให้ใช้ซอฟต์แวร์นะคะ กลุ่มของ CMS ค่ะ Content Management System นะคะ ที่ชื่อว่า Joomla ค่ะ เว็บไซต์องค์กรใช้ Joomla หากจะทำเว็บไซต์ส่วนบุคคลนะคะ แนะนำให้ใช้ตัว WordPress ค่ะ การใช้งานง่ายมากเลยนะคะ การจัดการความรู้ เป็นการนำประสบการณ์ทำงานเปลี่ยนเป็นความรู้ที่ชัดแจ้ง โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการจัดเก็บ เผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นการนำผลจากการจัดการความรู้มาขับเคลื่อนองค์กรโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และองค์กรอัจฉริยะ เป็นองค์กรที่มีการจัดการความรู้ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ